ขอเชิญร่วมงานอนุรักษ์สืบสานโบราณประเพณีทอฝ้ายสายบุญทอดจุลกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนมุงหลังคาโบสถ์วัดเขาสามสิบตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้ววันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม แปดนาฬิกาพิธีอัญเชิญพระอุปคุตขึ้นประดิษฐาน สิบนาฬิกาเก้านาทีพิธีบวงสรวงบูชาพญานาคราชศรีตระเดโช สิบห้านาฬิกาชมขบวนอัญเชิญฝ้ายพิธีเปิดงานตักบาตรฝ้ายกวนข้าวทิพย์การสาธิตทอผ้ากฐินกลางคืนชมมหรสพสมโภชสอยดาวการกุศลยี่สิบสองตุลาคม เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีร่วมพิธีทอผ้าจุลกฐินแห่ผ้าจุลกฐินและทอดถวายจุลกฐินสามัคคีอย่าลืม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ร่วมทอดจุลกฐินสามัคคีณวัดเขาสามสิบตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วร่วมบุญและเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่เจ้าอธิการวิจิตรเขมจิตโตวัดเขาสามสิบโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก